ถ้าฟิล์มอันนี้ถ้าไปติดที่ถนนคนเดินที่ปากอีนะเพียสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบหนูเพิ่งไปติดมายี่ห้อเนี้ยที่ตลาดอะ
บอกแล้วของถูกเราต้องเลือกสักนิดไม่ใช่ว่าเจอในไหนก็ติดคือติดเองได้ง่ายๆอยู่บ้านนอนดิกตีนเด็กอนุบาลยังติดได้นี่ตัวนี้เป็นฟิล์มกันเสือกกันกระแทกฟิล์มกระจกนะครับติดตั้งง่ายมากไม่ต้อง เป็นช่างก็ติดตั้งได้เหมือนพ่อผมนี่มาผมเคยใช้แบบ ใช่อันไม่ไม่ดีอะแตกง่ายมากซึ่งเคยผมไปติดมาช่วงรอยว่านะอันนี้เป็นฟิล์มธรรมดาที่ไม่ใช่ ฟิล์มกันเสือก อันนี้ช่องรอยว่าซึ่งอันนี้กันเสือกกันกระแทกเป็นฟิล์มกระจกใครอยากได้นะครับไปกดได้เลยอันนี้เขารับประกันอยู่แล้วของเขาว่าผมเคยใช้มาแล้วยี่ห้อเนี้ยดี ใครมองหน้าฟิล์มนะครับมีทุกรุ่นเลยตั้งแต่ iPhone เจ็ดถึงสิบเจ็ด ใครอยากได้ไปจัดมาเลย รอยว่าบาทนี้คือรวมส่งแล้วนะครับราคานี้ติดเองอยู่ที่บ้านได้ไม่ต้องไปงอช่าง